สวัสดีครับ มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถตู้นะครับ Toyota หัวจรวดครับ สวยมากเลยทีเดียวครับ โอ้สีนี่แทบจะ 100% เลยล่ะครับ เป็นรถตู้นะเครื่อง 3,000 นะครับ 5L นะครับ ปี 2004 โอ้เก็บงานมาอย่างสวยไม่มีตำหนินะครับ ฟิล์มก็ติดใหม่ทั้งคันนะครับ ระบบแอร์ก็รื้อทำใหม่ทั้งคันเลย สวยพร้อมใช้งานแล้วครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะฮะแม็กก็สวยครับ ยางก็ยังใช้ได้หลายปีนะครับสำหรับยางรถคันนี้นะฮะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ ภายในก็แต่งวีมานะครับ ก็ดูสะอาดเรียบร้อยทุกส่วนนะครับสำหรับท่านใดที่มองหารถตู้เพื่อไปใช้งานสักคันหนึ่งก็เสนอเลยครับ Toyota หัวจรวดคันนี้นะครับ รถพร้อมใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับ ถือว่าเป็นรถที่เรียบร้อยครับ ดูแลดีมากเลยนะครับ สภาพถึงอายุจะหลายปีแต่รถอยู่ในสภาพที่ดี ไมล์ก็รู้สึกว่า 300,000 นะครับ น่าจะ 300,000 ต้นๆประมาณนี้นะครับ กับรถปี 2004 ถือว่าใช้งานไม่เยอะแล้วครับ ขับมาพร้อมกับราคานะครับ เสนอในวันนี้นะฮะ ราคาที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทนะครับ จะสดจะผ่อนก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมดเลย แล้วแต่จะสะดวกตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ลงไว้นะครับ 0991795198 นะครับ พิกัดกระบี่นะครับ 0991795198 รถมือสองกระบี่ สวัสดีครับ